ช่อง PACamping สวัสดีครับ มาต่อ EP 2 หลังจาก EP 1 เส้นทางขึ้นเขาถึงรอยพระพุทธบาทจุดที่ 9 ชมความมหัศจรรย์ของหินที่เทินกันอยู่ได้ และชมวิวบนยอดเขาสวยงามอากาศเย็นสบาย นมัสการรอยพระพุทธบาทพวง เปิดวันที่ 29 มกราคม 2568 ถึง 29 มีนาคม 2568 รอยพระพุทธบาทมีลักษณะเป็นรอยหินแผ่นใหญ่ มีรอยลึกประมาณ 2 เมตรเศษ กว้าง 1 เมตร ยาว 2 เมตร ค้นพบที่ยอดเขาพระบาท ห่างจากที่ทำการอุทยานเขาคิชฌกูฏราว 4 กิโลเมตร จากจุดที่ 9 เราจะเดินไปที่ผ้าแดง โดยการเดินเท้าเส้นทางเดินสบาย ตรงนี้เป็นจุดชมวิว มองได้ 360 องศา นมัสการรอยพระพุทธบาท 1 ปีมี 1 ครั้ง ไม่ควรพลาด ทางเดินระหว่างทางเดินสบายขึ้นเขาลงเขา อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 ช่วงเปิดแรกๆคนยังไม่เยอะมาก เดินสบายไม่แออัด รอยพระพุทธบาทพวง เปิด 24 ชั่วโมง ขึ้นเขาลงเขาได้สบาย กลางคืนมีไฟตลอดทาง ถึงจุดไหว้บูชาพระบรมสารีริกธาตุ จุดนี้เขียนแผ่นทองแล้วก็แขวนตามจุดต่างๆ และจุดนี้เป็นจุดที่สูงสุดของยอดเขา และนี่คือองค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โต หลังจากไหว้บูชาพระบรมสารีริกธาตุและดูจุดชมวิวที่สูงที่สุดของยอดเขาคิชฌกูฏ เราก็เดินทางไปที่ผ้าแดงต่อ จุดนี้เป็นจุดพักระหว่างทาง มีอาหารและเครื่องดื่มให้บริการ และมีห้องน้ำ มีจุดให้ไหว้พระ มีจุดจำหน่ายน้ำมันว่านพุทธมณฑล108ของเขาคิชฌกูฏทำเอง
ดังกังวานน่ะ
ระหว่างทางจะมีเชือกให้จับตลอดทาง เดินไปผ้าแดงต่อครับ การเดินจะเป็นขึ้นเขาลงเขาตลอดทาง เริ่มชัน
เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่ง จึงใคร่ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธาบรรดาสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน จึงเข้าไปกราบลาพระท่าน ตามด้วยเลือดใน จากนั้นจึงเข้าไปสู่ยังสังฆสถานชั้นในเพื่อไปเขียนและอธิษฐานจิตหรือผูกผ้าแดงตามความปรารถนาเถิด
จุดนี้จะเป็นจุดที่ 12 บาทพระอานนท์
ยินดีต้อนรับบรรดาสาธุชนทุกท่านเข้าสู่สังฆสถานลานผ้าแดง ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายของการแสวงบุญ และเป็นอีกจุดหนึ่งในรัตนสถานทั้ง3แห่ง และเป็นสังฆสถานชั้นนอก ซึ่งเป็นที่ตั้งบาทพระอานนท์ และเป็นพระประธานประจำสังฆสถานลานผ้าแดงแห่งนี้อีกด้วย จุดนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่ง จึงใคร่ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธาบรรดาสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน
เดินวนสามรอบก่อนไปขอพรได้เลย
พึงเข้าไปกราบสักการะพระอานนท์พระผู้เลิศใน5สถาน ด้วยการเข้าและเป็นพระประธานประจำสังฆสถานลานผ้าแดงแห่งนี้อีกด้วย จุดนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่ง จึงใคร่ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธาบรรดาสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน พึงเข้าไปกราบสักการะพระอานนท์พระผู้เลิศใน5สถาน ด้วยการเข้าไปเวียนเทียนรอบบาทพระอานนท์และรำลึกถึงคุณของพระอานนท์ หรือสาธุชนท่านใดมีความประสงค์อยากเจริญจิตตภาวนา สถานที่แห่งนี้ก็เหมาะแก่การที่บรรดาท่านสาธุชนจะเจริญกรรมฐานอีกด้วย จากนั้นพึงเข้าไปสู่ยังสังฆสถานชั้นใน
เดินวนบาทพระอานนท์ 3 รอบ
เพื่อไปขี่
และขึ้นไปไหว้พระบูชาด้านบน
และอธิษฐานจิตหรือผูกผ้าแดงตามความปรารถนา
รับพร แล้วก็เดินไปต่อผ้าแดง
จุดนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่ง จึงใคร่ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธา
เหลืออีก100 เมตรครับ
บรรดาสาธุชนพุทธบริษัท
ถึงแล้วผ้าแดง
พึงเข้าไปกราบสักการะพระอานนท์ พระผู้เลิศในห้าสถาน และการพัฒนาของ
เจ็บ
ขอความสุขความเจริญในธรรม
ถึงแล้วนะครับ
และความเจริญในศรัทธาจงมีแก่บรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย
ผ้าแดง
ยินดีต้อนรับบรรดาท่านสาธุชนเข้าสู่สังฆสถานลานผ้าแดงแห่งนี้ จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายของนักแสวงบุญ และขอแสดงความยินดีกับท่านทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้พิชิตสุดเขตแดนบุญขุนเขาคิชฌกูฏผ้าแดงแห่งนี้ และขออนุโมทนาในความภาคเพียรและความพยายามตั้งใจของเราท่านทั้งหลาย
บูชาผ้าแดงผืนละ 20 บาท
จุดสุดท้ายของการแสวงบุญ
เขียนชื่อแล้วก็ขอพรได้1 อย่าง
ที่ก็คือเป็นการกราบ
ผูกตามจุดต่างๆ
เพื่อร่วม งานบุญ
ของสถานที่
ดังต่อไปกัน
ผู้พิชิตผ้าแดง
ซองแรก สาธุชนท่านใดมีความประสงค์ที่จะบูชาผ้าแดงไปเขียนชื่อและนามสกุล ตลอดถึงคำขอพรที่ท่านทั้งหลายได้ไปขอพรมาจากจุดต่างๆ พึงเดินเข้าไปด้านในยังสังฆสถานหรือลานผ้าแดง โปรดคิดด้านขวา หรือสาธุชนท่านใดมีความประสงค์อยากจะแลกเหรียญเปลี่ยนสตางค์ สาธุชน สามารถถึงแลกเปลี่ยนได้ในจุดบริการผ้าแดงนี้ กองบุญที่สองนี้ สาธุชนท่านใดใครที่จะเสริมกำลังวันเพื่อความเป็นสิริและความเป็นมงคลกับตัวเอง ให้สาธุชนเข้าไปอธิษฐานจิตต่อหน้าพระประจำวันของท่าน ด้วยปัจจัยตามกำลังวันหรือตามกำลังศรัทธาของท่าน กองบุญที่สาม ก่อนกลับลงเขา สาธุชนท่านใดใครประสงค์จะ
ผู้พิชิตสุดเขตแดนบุญ
จงมีแก่บรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย
ขุนเขาคิชฌกูฏ ผ้าแดง
ยินดีต้อนรับบรรดาท่านสาธุชนเข้าสู่สังฆสถานลานผ้าแดงแห่งนี้
ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายของนักแสวงบุญ และ ขอแสดงความยินดีกับท่านทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้พิชิตสุดเขตแดนบุญขุนเขาคิชฌกูฏผ้าแดงแห่งนี้ และขออนุโมทนาในความภาคเพียรและความพยายามตั้งใจของเราท่านทั้งหลาย จุดสุดท้ายของการแสวงบุญนี้ มีกองบุญให้บรรดาท่านสาธุชนได้ร่วมอนุโมทนาบุญ สามกองด้วยกัน กองแรก สาธุชนท่านใดมีความประสงค์ที่จะบูชาผ้าแดงไปเขียนชื่อและนามสกุล ตลอดถึงคำขอพรที่ท่านทั้งหลายได้ไปขอพรมาจากจุดต่าง
ผู้แสวงบุญทุกท่านรบกวนเช็ครองเท้าด้วยนะครับ เดินพื้นจะหลุด แวะอุดหนุนน้ำมันว่าน108ของเขาคิชฌกูฏทำเอง มีหลายอย่างเริ่มต้น
ขวดเท่าไหร่
50 บาทกับ 100 บาท
อันนี้ 100 บาท ชุดเซตนี้100 บาททุกอย่าง
อันนี้50อันนี้50 บาท นี่50 บาท อ๋อมันมีอันเล็ก
ศาลเจ้าพ่อมือเหล็กมือไฟ เดินแล้วก็หิว แวะกินมาม่ากับไข่ มาม่าครับถ้วยละ 40 บาท ไข่ถุงละ 20 บาทได้ 2 ฟอง น้ำขวดละ 20 บาท ร้อนๆเลย แล้วเราก็ลงทางลัด
ลองลงทางลัดดู
โดยไม่ผ่านรอยพระพุทธบาท แวะเข้าห้องน้ำด้านซ้ายมือก่อนเดินทางลง ลงทางลัด ใช้เวลากี่นาที มาดูกัน ตอนนี้เวลา 10:48 น.เป็นเส้นทางเดินลงอย่างเดียว โปรดเดินด้วยความระมัดระวัง
ค่อยๆนะ เดี๋ยวออก
ลงทางลัดครับ
เกือบขาชี้ฟ้าแล้ว
เลอะนะ
ลงทางลัด ตอน 10:50 ใช้เวลากี่นาที เดินกลางคืนก็มีไฟนะครับ
ระหว่างทางมีไฟส่องสว่างตลอดทาง
เปิด 24 ชั่วโมงครับ
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
เอาลงวิ่งลงค่ะวิ่งลง วิ่งลงค่ะ โอ้ย10 ขีด2 ขีดก็ดีใจแล้วค่ะ
ลงทางลัดลงอย่างเดียวนะครับ
จริงๆอ่ะแล้วเธอคิดถึงที่เขาหาของนี่ แค่ขึ้นอย่างเดียวอ่ะ เก่งอ่ะ
ลงอย่างเดียวครับทางลัด
นั่นเลยเซ็งเขาแบบนี้ลงทีแล้วมันก็นิ้วปุ๊บ
เอายาดมไหมครับ
ไม่ ไม่
ใช้ง่ายเนี่ย เปิดฝา หมุนนี่หมุน ทา
ตรงไหน
ดมก็ได้ดม
อุ้ยดีจังเลยอ่ะไหนขอใช้หน่อย โอเคชื่นใจ
ถึงทางแยกลงได้สองทางเลย
เจอนะพี่น้องมาถึงในจุดทางทางของเรานะครับ เป็นบุญ อันสูงส่งเลยนะครับ ที่ได้มีโอกาสได้มาขึ้นเขากับ นมัสการปิดทองรอยพระพุทธบาทในวันนี้ได้ก็เพราะท่านนะครับ ได้พา ลูกศิษย์ลูกหาได้พาพุทธศาสนิกชนคนใจบุญ
ถึงจุดขึ้นรถแล้วนะครับ
จากทางลัด
ใช้เวลาประมาณ 10
ลงมาถึงจุดที่
เห็นเงินทองเล็กน้อย
6 ใช้เวลา 15 นาทีได้
กว่านาที
เท่าไหร่ก็ทำกันไปจนสำเร็จนะครับ
ลงทางลัดเร็วกว่า
นับจนเสร็จต่อจากนี้ไปก็จะขอ บอกบุญนะครับรับ บุญจากพี่น้องเรานะครับเพื่อจะมาพัฒนา นะครับเราเรียกว่าซ่อมและก็สร้าง เพราะใช้มาหลายปีแล้วครับก็มีการ
จากจุดที่ 13
ชำรุด อย่าง
เดินลง
ลงมาอยู่
แน่นอน
มาทางลัด
ที่จุดที่
ครับอย่างแน่นอน
6 ใช้เวลาแค่ 15
อยู่จุดที่ 6 นะครับ
เขาเรียกว่าศรัทธา
นาทีเร็วมาก เนินพระเมตตา
คือความเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น
ต้นเลือดควายใบเล็ก
เลือดควายใบเล็กมีเลือดออกด้วย
นู่นยางอ่ะ โอ้จริงเหมือนเลือดจริง
ชื่อทางวิทยาศาสตร์ ถึงแล้ว
อยู่ไหนวะเธอ เธอเนี่ยนั่งนี่ รอแม่ก่อน ดีมะ
เดินจากจุดผ้าแดงถึงจุดขึ้นรถใช้เวลา 25 นาทีได้
ลงถึงคิวรถเวลา 11:15 น.
ขึ้นรถหมายเลข 65 เดินทางลงแล้ว
เอานั่งเลย ไม่เคยถ่ายอะไรลง
ระหว่างเดินทางลงสนุกและเสียวมาก จับราวแขนเดียวถ่ายวิดีโอด้วย ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ชมบรรยากาศทางลงเขาเสียวและก็สนุก เส้นทางดูกว้างและปลอดภัยดี ทางดีกว่าสมัยก่อน
ชันมาก ชันมาก
บางช่วงไหลไปกองกันที่ด้านหน้าเลย ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ช่องPACamping
อยากไหล ไหลเลยเนี่ยบัด โอ้ย
ไหล สนุกมาก adventure
ถึงด่านอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏ สายกางเต็นท์ที่มาขึ้นเขา กางเต็นท์ฟรี ที่น้ำตกกระทิง น้ำตกคลองไพบูลย์ ลงจากสันเขื่อนพวง กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ปีมีหนึ่งครั้งนมัสการรอยพระพุทธบาทพวง อำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรี สามารถขึ้นได้ที่คิวรถวัดกระทิงและคิวรถวัดพวง ตามที่สะดวกเลยครับ ช่องPACampingขอขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จอดรถไว้ที่โรงเรียนวัดพวง เดินทางกลับบ้านกัน จอดรถฟรี มีตู้รับบริจาค แล้วแต่ศรัทธา ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ แยกซ้ายไปอำเภอมะขามและถนนสุขุมวิท แยกขวาไปอำเภอเขาคิชฌกูฏ แยกขวาไปอำเภอเขาคิชฌกูฏ แยกซ้ายไปอำเภอเมืองจันทบุรี ช่วงนี้ทุเรียนจันทบุรีเริ่มออกแล้วแวะชิม
เลี้ยวซ้ายเข้าตัวเมืองจันทบุรี
ผลไม้เมืองจันทร์ อร่อย หอมมาก
ไปถนนสุขุมวิท
แยกซ้ายไปตลาดพลอย แยกนี้เลี้ยวซ้ายไปศาลหลักเมืองจังหวัดจันทบุรี เลี้ยวขวาไปอำเภอท่าใหม่ ไปเที่ยวทะเลได้
แยกไปศาลหลักเมือง จังหวัดจันทบุรี
เส้นทางกลับบ้านเราตรงไป
แยกสวนสาธารณะ ทุ่งนาเชย จังหวัดจันทบุรี
ถึงบ้านแล้วเดินทางไปเขาคิชฌกูฏไปกลับ 70 กิโล ขอบคุณที่รับชมไว้พบกันใหม่โอกาสหน้ากดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ